ประกวดเทพีแม่ไม้เดือนเก้านะครับในงานประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปีนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับประกวดเป็นเทพีแม่ไม้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ฝากกระซิบบอกข่าวนะครับพรุ่งนี้เป็นเรื่องของหนูน้อย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมนะคะ จะมีการเดินแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะผ้าไทยของเรานั่นเองนะคะ
ครับผมนะครับก็สามารถที่จะมาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับในส่วนของการประกวดนะครับพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งค่ำคืนนะครับสำหรับเรื่องของเวทีประกวด
ค่ะ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอทางเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยเคลียร์ไมค์ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับผมนะครับช่วงนี้นะครับจะเข้าสู่ในรอบแสดงความสามารถพิเศษนะครับกับผู้เข้าประกวดทั้งสิบหมายเลขนะครับ
ซึ่งในรอบการแสดงความสามารถพิเศษนะคะ จะมีคะแนนด้วยกัน ยี่สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งท่านคณะกรรมการต้องหนักใจอีกแล้วนะคะ ในรอบนี้นะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าผู้เข้าประกวดแต่ละท่านจัดเต็มนะครับในเรื่องของการแสดงความสามารถนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต่างๆนะครับที่นำมานะครับให้ทางคณะกรรมการและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้รับชมกันวันนี้นะครับยี่สิบคะแนนในรอบนี้ใครจะได้คะแนนไปเท่าไหร่กอบโกยไปเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับต้องลุ้นต้องรับชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับระหว่างการแสดงนะครับสามารถที่จะมอบนะครับพวงมาลัย
ยังมีพวงมาลัยนะคะจำหน่ายทุกท่านได้มอบให้กับผู้เข้าประกวดเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ พวงละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นคะแนน ห้า คะแนนนะคะ ยังเปิดรับในรอบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับสามารถที่จะให้กำลังใจผู้เข้าประกวดได้นะครับคะแนนพวงมาลัยจะรับรางวัลขวัญใจมหาชนสำหรับผู้ที่มีคะแนนพวงมาลัยสูงสุดนะครับ
ถูกต้องค่ะ และตอนนี้ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่หนึ่งนะคะ นางคำจูจันนะคะ หมู่สองเกาะตะเภานะคะ คุณจานและหมู่สองเกาะตะเภาส่งเข้าประกวดพร้อมแล้วด้านข้างเวทีนะคะ
พร้อมแล้วกับรอบแสดงความสามารถพิเศษนะครับกับการเต้นประกอบเพลงวอนลมฝากรักเสียงปรบมือกับหมายเลขหนึ่งคุณคำจูจันครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคำนะคะ จะมาเต้นเพลงวอนลมขัดรักค่ะ
กองเชียร์ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ ร่วมมาเป็นกำลังใจให้มาร่วมแดนซ์ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
รักนะครับจากหมายเลขหนึ่งครับคุณคำจูชันนะครับ
มีพวงมาลัยน้ำใจนะคะ พวงมาลัยจากกองเชียร์นะคะ
มอบมาลัยกำลังใจได้เลยนะครับส่งมาลัยเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้นะครับแล้วก็สะสมคะแนนนะครับในส่วนของรางวัลขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้กับ เทพีแม่บ้านเดือนเก้าครับ
ค่ะและขออนุญาตนำเรียนนะคะในการแสดงความสามารถพิเศษในรอบนี้ท่านละไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ
ครับผมนะครับก็แต่ละหมายเลขนะครับวันนี้จัดเตรียมเรื่องของโชว์การแสดงสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างเต็มที่นะครับ
ได้รับ แน่นอนค่ะหมายเลขที่สองนะคะ นางผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สองนะคะนางกัญญารัตน์คำดีนะคะหมู่ห้ากตะเภาทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะส่งเข้าประกวดตอนนี้รออยู่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมกันอยู่แล้วนะครับกับหมายเลขสองคุณกัญญารัตน์คำดีในการแสดงชุดดอกระมิงครับผม ครับคุณกัญญารัตน์คำดีครับผม
ค่ะกับชุดการแสดงนะคะฟ้อนแม่ระมิงนะคะฟ้อนอันสวยงามนะคะขนาดพี่เลี้ยงตะโกนยังไม่ได้ยินเลยนะคะ
ไอ้เฮาก็นึกว่าจะลืมจ้องอะลุ้นร่มร่มร่ม
มา พี่เลี้ยงตะโกนร่มร่มนะคะแต่นักแสดงต้องบอกว่าจ้องจ้อง
ต้องแม่ต้องบอกว่าจ้องนะ
โอ้ มาลัยนะคะวันนี้จากแรงเชียร์นะคะมาลัยน้ำใจนะคะเป็นแรงเชียร์ให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะคะ
ครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับกับผู้เข้าประกวดนะครับในการประกวดเทพีแม่ไม้นะครับเป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นความน่ารักของแต่ละหมายเลขวันนี้นะครับได้มาแสดงความสามารถพิเศษนะครับก็
แล้วก็เป็นในรอบการประกวดในรอบของการแสดงความสามารถพิเศษนะคะ
ใช่แล้วบางคนซุ่มซ้อมใช้เวลาหนึ่งวัน
ใช่ หนึ่งวันท้วนเลยค่ะได้ได้ข่าวว่าซ้อมหนึ่งวันท้วนอะไรนะคะอ๋อมาอีกแล้วนะคะพวงมาลัยนะคะ
อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจมอบพวงมาลัยให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขได้นะครับมอบมาลัยกำลังใจแบบนี้หนึ่งพวงนะครับมีคะแนนห้าคะแนนนะครับสะสมคะแนนรับรางวัลขวัญใจมหาชน
ใช่ค่ะตอนนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะกำลังนำพวงมาลัยของผู้เข้าประกวดแต่ละหมายเลขนะคะไปรวมและนับคะแนนนะคะ
กับเคี่ยวกันอยู่
ยังมีเวลา ใช่ค่ะยังมีเวลานะคะในการมาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ
ชื่นชอบหมายเลขไหนนะครับสามารถที่จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขได้เลยนะครับเดินทางกันต่อครับกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสามนะครับกับคุณนันทาจิตกลางครับ
และ ค่ะจากน้องบุ๋มนันทาจิตกลางนะคะหมู่สี่ตากตกปกครองตำบลตากตกส่งเข้าประกวดค่ะ
วันนี้กับรอบแสดงความสามารถพิเศษนะครับจะมาโชว์ร้องเพลง บังเอิญมันได้อะของคุณแอนอรดีนะครับถ้าพร้อมแล้วพบกับหมายเลขสามคุณนันทาจิตกลางครั
โอเค ค่ะ
บ
บังเอิญมันได้อะ
เสียงปรบมือกับหมายเลขสามครับผม สามครับ
บังเอิญมันได้จริงๆนะคะ
มันได้ นะฮ
มัน ได้อะมาลัยมาแล้วนะคะ
หมายเลขสามคุณนันทาจิตกลางนะครับ
บังเอิญมันได้นะคะกับการแสดงชุดนี้นะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
ช่วยประกาศตามหาหมายเลขสี่ด้วยนะคะ ยังอยู่ไหมคะ
หมายเลขสี่สรุปเป็นดื่มสมเกาหลีต่อนะอ๋อยังอยู่
ยังอยู่นะคะ
โอเค
โอเคเช็คก่อนนะคะ กลัวหายกลัวหาย
นึกว่าแม่ไปอัพโสมเกาหลี
รอบที่สอง เดี๋ยวดูว่ายังเขาเรียกว่ายังเหมือนรอบแรกอยู่หรือเปล่านะคะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขได้เลยนะครับมอบอะไรกำลังใจนะครับทุกพวงนะครับทุกพวงมีคะแนนนะครับให้กับผู้เข้าประกวดที่ท่านชื่นชอบโหวตรางวัลขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้กับ
ค่ะ
เทพีแม่ไม้มหาชนท่านสามารถที่จะให้คะแนนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และตอน
และช่วงนี้เดินทางกันต่อนะครับที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่คุณพรีสมใจใจแพร่ครับ
ยังอยู่นะคะ
แล้ววันนี้แน่นอนนะฮะว่าเธอคนนี้เตรียมบทเพลงสนุกๆมาให้ทุกท่านได้ร่วมม่วนจอยกัน เอาไปให้รอแป๊บหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มนะคะอันนี้แค่ออเดิร์ฟค่ะ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะด้านด้านหน้าเวทีค่ะ
มี ผลิตภัณฑ์อัพฮะมี
พี่ใจบอก
เครื่องดื่ม
พี่ใจบอกว่าพวงมาลัยไม่ต้อง พวงมาลัยบ่ต้องขอสักเป๊กก็ดี
สามขวดจบจบ
อย่าจับนานนะคะท่านกำนัน
ไหนบอกย่อไม่ได้
เวลารับพวงมาลัยบอกย่อไม่ได้เข่าไม่ดี แต่ถ้าเป็นแก้วแบบนี้ พี่ย่อได้ทันทีเลยค่ะ
มีมินิหงมินิฮะเป็นไงฮะชุ่มคอ ชุ่มคอมากเลยนะฮะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
และช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่คุณสมใจใจแพร่รับแสดงความสามารถพิเศษนะครับมาในบทเพลงสวยไว้ก่อน
พอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เสียงปรบมือ
พี่เลี้ยงบอกพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวขอสวยก่อนขอสวยก่อนนะ
ขอสวยก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สี่ด้วยค่ะ
เสียงปรบมือครับ
เป็นการแสดง
สวยฉ่ำสวยฉ่ำ
บอกว่าเป็นการแสดงที่ใช้พื้นที่บนเวทีได้คุ้มค่า
ได้คุ้มมาก
คุ้มมากเลยนะคะ
โอเควันนี้คุ้มเวทีนะฮะคุณพี่สมใจใจแพร่นะครับ
เป็น
กับสวยไว้ก่อนจะอะไรก็ช่างขอสวยไว้ก่อน
สวย สวยไว้ก่อนนะคะ
สวยไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> จากทางด้านของหมู่หนึ่งเกาะตะเภานะครับ
หมู่หนึ่งเกาะตะเภานะคะลูกสาวน้องกวางส่งเข้าประกวดนะคะในรอบความสามารถพิเศษนะคะ
น่ารักมากๆเลยนะครับ บังเอิญสวยอะ
สวยไว้
คืนนี้เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดในทุกๆหมายเลขได้พวงมาลัยพวงละร้อยอุดหนุนได้เลยอยู่ด้านข้างเวทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะและเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราจะพบกับการแสดงความสามารถพิเศษนะคะจากผู้เข้าประกวดหมายเลขที่หกนะคะ คุณเบญจมาศคงเมืองนะคะ จากหมู่สามเกาะตะเภานะคะ บ้านใบเฟิร์นท่าพระธาตุหมู่สามส่งเข้าประกวดค่ะ
เดินทางมาถึงในส่วนของผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะครับวันนี้ในรอบความสามารถพิเศษเขาจะมาเล่าเรื่องนะครับในเรื่องของประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้านะครับจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มี prop มีอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับจากหมายเลขหกคุณเบญจมาศคงเมืองครับ
ได้รับชม ค่ะ
อันนี้บาลันติการเจ้า
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของผู้เข้าประกวดหมายเลขหกได้ณบัดนี้ พระบรมธาตุล้ำค่า เทิดทูนบูชา เจดีย์ยุทธหัตถี ศักดิ์สิทธิ์เลิศล่า นครงามนามนี้ เกาะตะเภาพารา ร่มเย็นศรัทธา แหล่งธรรมแหล่งบุญ งานบุญประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น สำหรับการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่ถือสื่อถึงความเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านท่าพระธาตุและคนตำบลเกาะตะเภา เมื่อถึงงานประเพณีทำบุญขึ้นธาตุเดือนเก้าเหนือ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงของภาคเหนือ ในเดือนมิถุนายนที่เวียนมาบรรจบครบหนึ่งปี เมื่อถึงเวลาชาวบ้านทุกท่านจะร่วมพร้อมใจกันจัดเตรียมข้าวของอาหารสำรับอาหารคาวสำรับอาหารหวาน ตุงชัย ต้นเงิน รวมถึงผ้าห่มพระบรมธาตุและปัจจัยไทยธรรม และร่วมกันจัดตั้งขบวนแห่ณหนองเล็มสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และมีเรื่องเล่ามากมาย เพื่อนำปัจจัยต่างๆนำขึ้นไปสักการะบูชา และห่มผ้าพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ และมีความเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนในแต่ละชุมชน ทั้งตำบลเกาะตะเภาทั่วสารทิศทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ที่มารวมกันที่ลานฟ้อนบูชาเจ้าของบรรดาร่างทรงองค์เทพ ความเชื่อตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น สืบต่อกันมาที่คงอยู่คู่กับวัดพระบรมธาตุเจดีย์ ถีและที่สำคัญประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าเหนือนี้จะคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาตลอดจนสืบนิรันดร์ และในขณะนี้ องค์เจ้าได้ลงประทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วณบริเวณลานชุมนุมเทพ และนี่คือการจำลองนะครับสำหรับการลงนะครับขององค์เจ้าที่พวกเราชาวตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากนับถือนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนหลายๆคนอาจจะตกใจหรือสร้างความประหลาดใจไม่ใช่น้อยนะครับแต่สำหรับเราชาวเกาะตะเภาเรารู้ดีว่านี่คือประเพณีที่เราสืบสานต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นและประเพณีนี้จะคงอยู่สืบไปและหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากททท อบจ องค์การบริหารตำบลส่วน เกาะตะเภาและที่สำคัญความสามัคคีของคนในชุมชนตำบลเกาะตะเภาและอำเภอบ้านตากจังหวัดตากขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
ขนลุกโซโซแบบเดียวนี้นะ
ขนลุก พิธีกรมองหน้ากัน
พิธีกรมองหน้าว่าขนลุกโซโซกรรมการก็ขนลุกโซใช่ไหมเนาะ
เหมือนจริงมากนะคะ
เมื่อจริงมากนะครับ
ดังนั้นเป็นที่ เคยเขาเรียกว่าคุ้นตาของชาวตำบลเกาะตะเภานะคะ
ใช่ นะครับ
ในเรื่องของชุมนุมเทวดาเทพเจ้านะคะในประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าเหนือนะคะซึ่ง
สุดยอดมากๆ
ผ่านการแสดงนะคะโดยคุณเบญจมาศคงเมืองนะคะ
เล่าเรื่องนะครับในเรื่องราวของประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าภายใน ห้า นาทีนะครับให้พวกเราได้รับชมกันนะครับอย่างจุใจเต็มอิ่มคนยังลุกโซโซเดี๋ยวนี้นะ
คนยังลุกไม่หาย เหมือนจริงมากนะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะคะให้พี่เบญจมาศคงเมืองด้วยนะคะ
นี่คือหมายเลขหกนะครับคุณเบญจมาศคงเมืองนะครับในการเล่าเรื่องประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าเหนือนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยครับ เดินทางกันต่อนะครับที่ผู้เข้าประกวดสาวงามหมายเลขเจ็ดครับคุณพัฒน์พัฒสอน อุตทูลนะครับวันนี้นะครับมีการแสดงสวยๆนะครับมาให้เราได้รับชมกันนะครับ
ค่ะจากหมู่สามตำบลสามเงาเทศบาลตำบลสามเงาส่งเข้าประกวดนะคะ
ครับผมมาในโชว์ชุดฟ้อนเพลงสาวงามช่างฟ้อนเชิญรับชมได้เลยครั
ค่ะ
บ สาวงามจ้างฟ้อนครับ เสียงปรบมือให้กับหมายเลขเจ็ดนะครับ คุณพักพัฒสอนอุตทูลครับผม
ค่ะจากหมู่สามตำบลสามเงาเทศบาลตำบลสามเงาส่งเข้าประกวดนะคะเป็นการฟ้อนที่สวยงามอ่อนช้อยมากนะคะ
สวยงามอ่อนช้อยยิ้มหวานมากๆเลยนะครับ กับสาวงามผู้เข้าประกวดของเรา อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้ ทุกคะแนนพวงมาลัยมีรางวัลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ในส่วนของขวัญใจมหาชนนั่นเองครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหมายผู้ประกวดหมายเลขที่แปดน่าจะรออยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดินทางกันต่อนะครับที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดครับกับคุณจุธารัตน์โจนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้เตรียมโชว์สวยๆมาให้ท่านได้รับชมกัน
ค่ะ ค่ะจากหมู่หนึ่งตำบลท้องฟ้านะคะคุณจานนะคะ ทุ่งกระเชาะนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
ครับผมวันนี้มาโชว์นะครับในบทเพลงนีเจินเมอร์ซัวนะครับ
โอ้โห
ติดตามรับชมได้เลยกับผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดคุณจุธารัตน์โจครับ
ค่ะ
ของคุณเติ้งลี่จวินนะฮะข้างล่างนี่อะไรนะฮะคั่วถั่วคั่วงา
คั่วถั่วคั่วงานะคะ
เห็นเห็นชั้นกรรมการถั่วงาถั่วงาตามไปด้วยนะ
เป็นเป็นยุคของการต้องใช้ภาษานะคะซึ่งต้องเป็นภาษาในการสื่อสารที่เพิ่มจากภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
นั่นก็เป็นบทเพลงเพราะๆนะคะผ่าน
เพลงจีน
เพลงจีนนะคะผ่านคุณจุฑารัตน์โจนะคะ
นะครับ ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราคุ้นเคยในเรื่องของทำนองเนาะนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
ค่ะและไม่ให้เสียเวลานะคะเราเดินทางต่อกันเลยนะคะ
มากันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าคุณเยาวดีวังเสานะครับ
ค่ะจากหมู่ที่แปดตำบลท้องฟ้านะคะนายกนิคมจันมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้องฟ้าเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ
ครับผมจากโชว์เพลงจีนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกสนานม่วนจอยกันนะครับกับโชว์ชุดนี้จากผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าวันนี้เขามาในบทเพลงบังเอิญมันได้อะ
เออ เดี๋ยวดูว่าบังเอิญมันได้จริงไหมนะคะ
และชุดเขาได้อะ
เออเหอะ
สนุกกันเลยนะครับกับหมายเลขเก้าคุณเยาวดีวังเสาครับเสานะครับ
ค่ะ จบไปนะคะกับบทเพลงบังเอิญมันได้นะคะ
บังเอิญมันได้ นะฮะโหน่ารักมากๆเลย
มาแล้วนะคะกับพวงมาลัยน้ำใจนะคะแล้วก็เป็นคะแนนด้วยนะคะพวงมาลัยจากกองเชียร์นะคะ
ใช่แล้วนะครับมอบมาลัยกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขได้นะครับสะสมคะแนนครับกับรางวัลเทพีแม่ไม้ขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้รางวัลจะเป็นของใครนะครับสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ลงคะแนนได้โดยการซื้อพวงมาลัยนะครับ
ในช่วงนี้ยังเป็นรอบที่สองนะคะในรอบของการโชว์ความสามารถพิเศษนะคะของผู้เข้าประกวดทั้ง สิบ ท่านนะคะและเราเดินทางมาจนถึงผู้ประกวดหมายเลขที่สิบแล้วนะคะในช่วงนี้
หมายเลขสิบนะครับกับคุณประนอมแสงอินนะครับ
ค่ะจากหมู่ห้าตำบลเกาะตะเภานะคะศิษย์เก่าประชาวิทยาคารรุ่นที่สิบห้านะคะส่งเข้าประกวดนะคะไม่ทราบว่าวันนี้มาแสดงในชุดการแสดงอะไรคะ
การแสดงเต้นประกอบเพลงรักข้ามคลองนะครับถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือให้กับคุณประนอมแสงอินครับ
ค่ะ
โอ้โหกำลังจะรอเออเออ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะครับกับคุณพี่ประนอมแสงอินนะครับ
ค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับรอบที่สองนะคะ
ครับผมรักข้ามคลอง จากหมู่ที่ห้าเกาะตะเภานะครับ
ศิษย์เก่าประชาวิทยาคารนะคะเพื่อนร่วมรุ่นที่สิบห้าไหนขอเสียงกำลังใจหมายเลขสิบหน่อยค่ะ
เอาขอเสียงขอเสียงครับขอเสียงเพื่อนร่วมรุ่นประชาวิทย์
อ๋อนะคะยังเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
น่ารักมากๆเลยเป็นความอบอุ่นน่ารักนะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รอบที่สามนะคะในการตอบคำถามนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าประกวดทั้งสิบท่านได้พักผ่อนก่อนนะคะเพื่อเตรียมตัวในรอบต่อไปนะคะ
ครับผม รอบต่อไปครับกับรอบตอบคำถามนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะคะและก็มาลุ้นกันว่าแต่ละท่านจะตอบตอบได้ตรงประเด็นไหมนะคะ
นะครับ ตอนนี้ฝากกระซิบมานะครับจากทางด้านของคะแนนพวงมาลัยตอนนี้ฉิวเฉียดกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครชอบใครอย่าลืมนะครับเตรียมพวงมาลัยในรอบสุดท้ายแล้วนะครับกับรอบตอบคำถามเพราะฉะนั้นรีบด่วนเลยนะครับตอนนี้คะแนนกำลังสูสีกันอยู่ทุกพวงมีคะแนน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวระหว่างที่รอนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงเพลงเพราะๆนะคะจากรองหนุ่มนะคะอีกสองบทเพลงมอบให้ทุกท่านได้รับชมด้านหน้าเวทีตรงนี้นะคะ
สนุกสนานกับรองหนุ่มอีกสองผลงานเพลงในช่วงนี้ครับ